ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
เฮ้ย เฮ้ยเอาเป็นว่าอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมขาก่อนดูคุยแซ่บโชว์นะคะ อย่าลืมกด subscribe
และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
กิ้ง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 
ขอต้อนรับนะคะ คุณแม็กซ์และคุณพลอยจากร้านน้ำผลไม้ เอ็น เจ ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดี
ับ ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ
เป็นน้ำผลไม้ที่น่าดื่มมา
ถูกนอกจากเป็นน้ำผลไม้แล้วยังมีชิ้นผลไม้แบบสดๆอยู่ในขวดเลยค่ะพี่
กๆ ใช่
ใช่ค่ะ
ย่า
สตรอเบอรี่นี่เป็นลูกๆเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
จุดเริ่มต้นของการทำน้ำผลไม้
จุดเริ่มต้นของนานการทำน้ำผลไม้ เอ็น เจ เนี่ยเกิดจากความตั้งใจของพลอยที่อยากจะช่วยต่อยอดธุรกิจของเพื่อนค่ะ
ค่ะ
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 เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารเล็กๆในย่านนนท์ค่ะแล้วคราวนี้เขาได้คิดสูตรน้ำสตรอเบอรี่ขึ้นมา
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
และยอดขายเขาเนี่ยเติบโตขึ้นจาก สิบ เป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน
โอ้โ
จนสู่
อืม
ห
ถึง หนึ่ง ล้านขวด และ
หนึ่
โอ้โ
มีตัวแทน
งล้านขวด
ห
ทั่วเลยค่ะ ใช่
จริงเหรอคะ
เราก็เลยได้ต่อยอดมาทำโรงงานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็น
ค่ะ
โอ อี เอ็ม สร้างแบรนด์ให้กับลูกค้ารายอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โหเลิศจังเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วทำมานานหรือยังอะคะ โอ้โห คุณ สตรอเบอรี่คือเป็นลูกอย่างนี้จริงๆเลยเนาะ
ใช่ครับ เราใส่แบบคุ้มมากครับผมใช่
แปดปีแล้วค่ะพี่ยา
ค่ะ
แปดปี
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห แล้วแล้วน้ำผลไม้อันไหนขายดีสุด
คือ
อืม
รสไหน
พระเอกของเราก็คือสตรอเบอรี่ครับ
ถ้าพระเอกของเราใช่ค่ะพระเอกของเรา
สตรอเบอรี่
พี่ย่าเอาอะไรดี
ใช่
ค่ะ
คะเดี๋ยวหยิบให้
อ่า อันนั้นน้ำสตรอเบอรี่เอาน้ำส้มดีกว่า
เป็ก
น้ำส้มดี
เป็น
ได้
กว่า
นางเอกอยากเป็นนางเ
เป็นนางเอกเป็นนางเอก
เป็น
อก
ขออนุญาตบริการคุณย่านิดนึงนะคะ
กินน้ำให้ตรงกับนิสัยด้วย
พี่ย่าขออนุญาตบริการคุณย่านิด
น้ำส้มของเรานี่
อ๋อได้เลย
นึงนะคะ
เบนสามสายพันธุ์เลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ เบนสามสายพันธุ์จนได้สูตรนี้
อะไรสามสายพันธุ์นะ
เป็นส้มสาม
สามสายพันธุ์
เป็นส้มสามมีสายพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
สายพันธุ์ มีอ่ะคุณแม็กได้เลยค่ะ
เอ่อ จริงๆ ตัวนี้มันจะมีส้มเขียวหวานนะครับส้มแมนดาริน
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสูตรลับเราแล้วกันครับ
นะ
เราก็ blend พิเศษจนรสชาติมันกลมกล่อมออกมา
ค่ะ อืม ชิมก่อนนะคะ
ดื่มแล้วเนี่ยฟินแน่นอนครับ ลองชิม
อืม อาจารย์เป็นหนึ่งอยากชิมรสไหนคะ
กำลังดูมีอะไรบ้าง สตรอเบอร์เริ่มไป
อร่อย
ของอาจารย์น่า
แล้ว
สตรอเบอรี่แล้ว
จะต้องเป็นฝรั่งนะครับ
ฝรั่ง เธอรู้ได้ไงฉันชอบฝรั่งอ่ะ
<laughs> เพราะว่าฝรั่งอันนี้เราใช้พันธุ์กิมจูครับผมเอามาบดละเอียดแล้วก็ให้ความหวานความอร่อยเต็มที่
กิมจู
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ ไม่มีแก้วให้ดิฉันค่ะ
ดื่ม
ดิฉันยกเพียวๆกระดกค่ะ
<laughs> กระดกเลยค่ะ หมดขวดค่ะ
อุ้ย
<laughs>
ยาค้าไม่ได้นะคะ
เดี๋ยววิตามินซีสูงนะระวังด้วย
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากอยากจะชิม อยากจะสั่งมาดื่มต้องต้องไปที่ไหนยังไงคะหรือเข้าที่ไหน
ครับ ตอนนี้ครับเออวันที่ สิบห้า นี้เราจะเริ่มวางตู้จำหน่ายอัตโนมัติ สิบสาม
ค่ะ
สาขาบนสถานี บี ที เอสครับผม
อ
แล้วก็
ื ม
ร้านคาเฟ่ร้านอาหารต่างๆ ในย่านนนทบุรีปทุมธานีเนี่ยมีกับทุกร้านนะครับ และเราก็กำลังทยอยเข้าวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำใกล้บ้านคุณเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณคะรสชาติดีผลไม้แน่นขนาดนี้ราคาเป็นไงคะ
ครับผม ราคาเนี่ยแค่ ยี่สิบเก้า บาทเองครับผม และเทียบกับคุณภาพสตรอเบอรี่แบบนี้นะครับ
ยี่สิบเก้าบาท
ลดนะสตรอเบอรี่
ใช่
หกเจ็ด
แบบเยอะ
ถ้าพี่เป๊ก
ลูก
มาก
ทานหมดนี่อิ่มเลยนะคะ
อยู่ในนี้นะครับผม
ราคาดี
ค่ะ
ครับใช่ครับผม
มาก
จริง
ยี่สิบเก้าบาททุกทุกทุกขวดเลย
ถูก
ทุก
ไหมฮะ
มาก
ใช่ค่ะ
ขวดเลยครับผม
อ๋อ
คือจริงๆความตั้งใจเราอะครับ เราอยากทำน้ำผลไม้ที่อร่อย แล้วก็จับต้องได้ คือทุกคนเนี่ยสามารถทานน้ำผลไม้สดอร่อยทุกวันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล
อือหือ
ที่สำคัญราคาคือราคาเลิศมาก
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ราคาถูกมาก
ใช่บางร้านเนี่ยเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ได้เลย เพราะเรามีเนื้ออยู่ในนี้แล้ว
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ครับผม
จริง
อือหือ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะอาจารย์ เมื่อกี้ฝรั่ง
จริงๆเลิศมากเลยเหมือนกับแบบ ทานอยู่แบบเมืองนอกเลยอะ
อือหือ
ฝรั่งอะ
<laughs> ไม่ใช่สิรสชาติ
<laughs> อ๋อโอเครสชาติดีค่ะแล้วความหวานของเขาอะคะ
ความหวานเป็นความหวานจากธรรมชาติครับเพราะผลไม้ทุกอันเนี่ยครับเขามีเอ่อความหวานในตัวเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
อ๋อดีจังเลย
อือฮึ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเห็นว่าตอนนี้มีกิจกรรมทาง Facebook ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะเข้าไปร่วมกิจกรรมสามารถเข้าไปได้ที่
ครับ
Facebook ชื่ออะไรคะ
เฟซ
Facebook ชื่อ เอ็น เจ Thailand นะคะ ไปร่วมสนุกกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วสามารถสั่งซื้อที่ไหนได้บ้าง ถ้าเกิดว่าอยากจะสั่งซื้อออนไลน์
ครับตอนนี้ง่ายๆเลยนะครับเข้าเพจ Facebook หรือ instagram เอ็น เจ Thailand ครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็น ไลน์ ก็เป็นเอ่อ ไลน์ แอดนะครับ แอท เอ็น เจ Juice นะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า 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 หนึ่ง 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 ครับ
ค่ะ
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 ครับผม
อยากให้ลองคุณผู้ชม รสชาติดีนะ ผล
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม้ข้างในก็คือเลิศมากนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ราคาก็คือเรียกได้ว่า โอ้โห อุ๊ยจับต้องได้อร่อยคุ้มค่า
ที่สำคัญเราไม่มีสารกันบูดเลยนะคะ
อื
ค่ะ
เลิศตรงนี้
ใช่
ม
ค่ะเลิศมาก แล้วจะวางขายที่ บี ที เอส เมื่อไหร่อะคะ
เริ่มจำหน่ายวันที่ สิบห้า มกรานี้ครับ
อ๋อสิบห้า
สิบห้ามก
ใช่
มกรา
รา
ครับผม
ก็สามารถที่จะไปตามบีทูเอสได้นะคะ
ใช่เป็นตู้อัตโนมัติใช่ครับผม ครับ
คืออันนี้อันนี้เป็นความคิดใครอะคะที่จะทำเป็นตู้อัตโนมัติอะเหมือนเหมือนญี่ปุ่นเนาะ
เนาะ
ใช่
ครับจริงๆเทรนด์มันมาอยู่แล้วครับแล้วผู้บริโภคเนี่ยก็สามารถจะเลือกซื้อได้เองไม่ต้องเอ่อใช้เงินสดสามารถทัชจ่าย
ค่ะ
อืม
โดยผ่านมือถือได้ครับ
โอ้เลิศ
ค่ะ
ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาย้ำช่องทางการติดต่อทางออนไลน์กัน แล้วก็เบอร์โทรศัพท์อีก
ครับผม
ได้เลยค่ะ
ครั้งนะคะ
ครับ
ช่องทางออนไลน์นะคะ Facebook นะคะ เอ็น เจ Thailand นะคะ แล้วก็ Instagram ก็ เอ็น เจ Thailand เหมือนกันค่ะ
ครับ
ส่วน ไลน์ แอดนะคะ แอดไซน์ นะคะ เอ็น เจ Juice นะคะ หรือโทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ห้า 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 หนึ่ง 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 ค่ะ
ครับผม
อืมค่ะ
คุณคะเขามีแฮชแท็กของเขาด้วยนะคะพี่ย่าเขาบอกว่าฟินทั้งน้ำฟินทั้งเนื้อนี
อื
ครับ
่
ม
อืม แล้วเมื่อกี้คุณกินไปเนื้อฟินไหมคะ
บอกได้เลยค่ะว่าฟินและจุยส์มากเลยค่ะ
แล้วแล้วมีคำถาม คุณผู้ชมทางบ้านอยากทราบว่ามีรับตัวแทนไหมคะ
มีครับผมรับตัวแทนนี่ใครสนใจเป็นตัวแทนนะครับจริงๆเราทำอย่างนี้มาโดยตลอดก็สามารถติดต่อเข้ามาที่
ค่ะ
ค่ะ
เบอร์หรือ ไลน์ ได้เลยครับผม
อ่าสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ
ครับ ครับผม
ต้องบอกว่าอร่อยจริง ๆ ได้ชิมแล้ว เมื่อกี้ชิมน้ำส้ม ทั้งหวานอร่อยจริง
น้ำสตรอเบอรี่
น้ำฝรั่งก็เลิศ
สตรอเบอรี่เป็นยังไง
สตรอเบอรี่เลิศมากค่ะ แต่ว่าชิมได้แต่น้ำนะคะ พยายามกวาดลิ้นเอาลูกสตรอเบอรี่ขึ้นมาแล้วแต่ไม่สำเร็จ เดี๋ยวไปหาช้อนก่อน
แล้วรสชาติรับรู้ได้ไหมคะ
อะอะไรนะฮะ
รสชาติลิ้นรับรู้ได้นะ
ยังรับรู้รส
ยังรับรู้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้กลิ่นใช่ไหมคะ ได้กลิ่นใช่ไหมคะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ
ได้กินนะเป็นห่วง
ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพลอยคุณแม็กซ์มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณนะคร
สวัสดีค่
ขอบคุณค่
ับขอบคุณคร
ะร่ำรวย
ะ
ับ
นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะที่เปิดมาดูเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สามารถ add ไลน์ได้ที่นะคะที่ เอ็น เจ Juice นะคะ สามารถที่จะสั่งกันได้ รับรองว่าติดใจแน่นอนนะคะวันนี้เรา
ค่ะ
สามคน สี่ ห้า สี่ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Look at me Look at me ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว อย่าลืม กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจ้า
จ้า
คุยแซ่บโชว์คุยแซ่บโชว์